สวัสดีครับ เย็นนี้มาเก็บยอดผักบุ้งเหมือนเดิมนะครับ ได้มือละนิดละน้อยนะครับ พอได้เติมพอได้ค่าขนมเด็กน้อยนะครับ นี่ ผู้ใส่เงินนะครับ ได้เทละสิบเทละสาวพอได้ค่าขนม ผักบุ้งตอนนี้กำลังงามนะครับ ฝนตกใส่ อันนี้ที่เครือบ่หนาปานใดย้อนนั่นตัดไปเป็นท่อนพันรอบนึงแล้วนะครับนี่เอาไปปลูกไว้เต็มเต็มแปลงแล้วนะครับ เหลือแค่เหลือแค่เพิ่นแตกยอดแตกกอออกมา เพราะว่าผมเอาไปปลูกวางสองสามมือขึ้นหลังครับ เอาอย่างลูก มันสิตกน้ำเด้ลูกก็ได้อืมเอ้ย
น้องแตงไทยอย่าว่าแต่ม่วน
นี่ครับ
แม่เปียดิ
ขยายใส่น้าไว้นะครับ ปลูกเป็นแถวยาวไว้เอ่อได้ประมาณหกเจ็ดแถวนะครับ ตัดยอดมามาขยายเพิ่มนะครับนี่นี่จังสี่ครับ ติดเบิดแล้วสองสามมือก็ติดเอ้าแมงบงกินใบมันบ่นี่นี่นะครับ ติดหมดแล้ว เหลือแค่แตกเครือแตกกอนะครับ เปรียบเทียบกันระหว่างเอายอดมาดำกับเอาเมล็ดหว่านนะครับ พวกที่เอาเมล็ดมาหว่านนี่รู้สึกว่ามันสิใช้เวลานะครับใช้เวลาใหญ่สาจังหน่อย แต่ถ้าเราเอายอดมาดำนี่แป๊บเดียวนะครับ ไม่เกินสามสัปดาห์สามสัปดาห์ก็เก็บยอดได้ แต่ถ้าหว่านเมล็ด มันจะช้าแน่นะครับ มันจะบ่เร็วคือจั่งเราอั่นปลูกในโอ่งหรือว่าปลูกในอ่าบ่อซีเมนต์บ่เขาเอิ้นตัวนั้นจะเร็วกว่านะครับ แต่ถ้าปลูกนำไร่นาแบบนี้ ต้องต้องเอายอดมาดำเอาครับ ได้ผลผลิตเร็วกว่าได้เก็บขายเร็วครับ ลูกบ่เฮ็ดลูกเดี๋ยวตกน้ำบ่เล่น โอเคครับ เดี๋ยวรอให้ยอดสวยเดี๋ยวจะมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ว่ามันสิใช้เวลาสามสัปดาห์คือผมว่าบ่นะครับ เดี๋ยวให้ยอดเดินดีๆเดี๋ยวจะเอายูเรียมาใส่เร่งเพิ่นนะครับเร่งให้เพิ่นงามเร็วๆครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ